ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ที่บริเวณ หน้าปราสาทองค์หลวงปู่หินนะคะ นี่ก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งแต่ ท่าน ได้ไปเจอ สิ่งต่างๆนะคะนี่ก็จะเป็นรูปนะคะ แล้วก็ บริเวณข้างหน้านะคะ องค์ปราสาท หลวงปู่หินนะคะ นี่ก็จะเป็น ปรินิพพานนะคะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะเป็นท่านก็จะไปเจอ ขึ้นไปสวรรค์ไปนรกนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น บริเวณ ที่ท่านนะคะ ได้ ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ แล้วก็ บำเพ็ญทุก กรกิริยานะคะ นี่ก็จะเป็นปราสาทองค์ หลวงปู่หินนะคะ ซึ่งเราก็จะมากราบไหว้นะคะ แล้วก็เป็น ฤาษีนะคะ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของ หลวงพ่อแดงนะคะ คุณยายก็ถ่ายรูปนะคะ ให้ น้องติวถ่ายให้นะคะ ปราสาทหลวงปู่หินของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะ องค์หลวงปู่หินนะคะ ก็จะมี ตรงนี้นะคะ ก็จะทำการ ก่อสร้างนะคะ จะเห็นวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์นะคะ ก็จะมีเด็กๆมากันเยอะแยะ มากมายเลยนะคะ
หลังที่ จะเป็นที่ประดิษฐาน เป็นหอพระประมาณ โอ้ พระสมณโคดม ครับโน่นน่ะที่อยู่ด้านบน ทำไมต้องสร้างบริวารรอบเพราะว่าองค์ท่าน
นี่คือการให้ความรู้นะคะ
ที่นี่จะเป็นศูนย์กลางของศาสนาในอนาคต ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตอนแรกผมมานี่
ใช่
ผมเห็นโครงสร้างอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นโครงสร้าง สมัยใหม่
ครับ
แต่พอผมมาฟังคุณได้ยิน ผมรู้เลยว่า โครงสร้างตัวนี้คือเป็นเบสของอย่างนี้
ใช่
แล้วเราค่อยเอาหินแกะสลักมาแปะแปะแปะจะเหมือนนครวัดใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้แปะครับแปะวางเสร็จแล้วค่อยแกะ
เออใช่
ใช่ครับ
เอาวางเสร็จแล้วค่อยแกะ
วางเสร็จแล้วแกะ
วาง จะมีสองอย่างคือ แกะแล้วไปวางหรือวางแล้วไปค่อยไปแกะแต่ว่าจะไปทับอีกทีหนึ่งใช่ไหม
วางแล้วไปแกะ ไม่มีทับครับ
แกะจากตรงนี้เลยใช่ไหม
แกะจากตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นหินก้อนเดียว แกะนี่หมายความว่ามันเป็นหินแท่งๆแล้วเราค่อยๆลอกลายพอลอกลายเสร็จแกะหน้างานเลยตั้งร้านแกะหน้างาน
บางคนเขาไม่เชื่อเขาบอกว่ามัน
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้คือแกะ
เรื่องจริงเพราะว่า ผมอยู่นี่มาเกือบ20 ปี ก็จะทั้งฐานรากทั้งอะไรต่างๆทุกอย่าง นี่เราจะเห็นปราสาทกลุ่มแบบนี้นี่ประมาณสัก5 หรือ 6หลังด้านหลัง ในอนาคตเขาจะมีรุ่น2รุ่น3เข้ามาสร้างต่อ รุ่นนี้จะทำเป็นฐานให้
จะท่าน
เป็นต้นแบบให้
10 ปีให้เสร็จใช่ไหมคะ
10 ปีนี้เสร็จครับ
แต่ตอนนี้
ก็จะมีรุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่2ที่3นี้ก็จะเกิดตามมาแล้วก็มาสร้างต่อ
โอ้ไอคือ
ใช่
10 ปีนี่
ขึ้นมาแล้ว
เป็นรุ่นแรก
ใช่ครับ
แล้วรุ่นเกิดใหม่มาอีก
นี่ครับ
มนุษย์เกิดใหม่
10 ปีนี้คือรุ่นนี้จะสร้าง30 ปี
แสดงว่าที่ผมเห็นโครงสร้างอย่างนี้คือเสร็จแล้วล่ะถ้าโครงสร้างสมบูรณ์หมดจะเป็นตึกสูง60 เมตรอย่างที่ผมว่า
ใช่
แล้วจะมีช่างมาแกะหน้างานตรงนี้เลย
ใช่
เป็นรูปลักษณ์ตามที่แบบ
ช่างก็ช่างจิตอาสาลูกหลานนี่แหละ หลวงพ่อท่านบอกว่าการฝึกปฏิบัติที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา
ไม่ต้องไปเดินจงกรม
ไม่ครับอันนี้ได้สูงสุดเลย
แต่ถ้ามาแกะลายสลักอย่างนี้ก็คือสำเร็จแล้วในจิต
ครับแม่สำเร็จแล้วในจิต
ของเราก็
ใช่ครับ
แล้วคาดว่า กลุ่มที่สองที่จะเข้ามาแกะสลักนี่คือกลุ่ม
กลุ่มที่2กลุ่มนี้30 ปี
ไม่กลุ่มที่สร้างโครงสร้างนี้
โครงสร้างนี้30 ปีกลุ่มรุ่นแรก
ไม่ผมหมายถึงอาคาร
อ๋อ เดี๋ยวเราสร้างเสร็จกลุ่มที่เราทำอยู่เดี๋ยวเราก็รวมคนกัน
แต่ว่าตัวนี้ มี schedule อยู่
มีแล้ว
3 ปีข้างหน้าจะจบ
เพิ่นให้เวลา10แต่ตอนนี้ได้2
ผมกำลังจะพูดว่า
อะไรครับ
ผมกำลังว่า
ไปไกลเลยครับ
2 ปีไป
โครงสร้างที่อย่างเงี้ยที่มีเครนมาวางเนี่ยจะเสร็จอีกภายในไม่เกิน2 ปีใช่ไหม
10 ปี
10 ปี แล้วในระหว่าง 10 ปีนี้จะมีกลุ่มที่2เข้ามาทยอยแกะ
ทยอยแกะ
แสดงว่าผสมผสานเข้ามา โซนไหนเสร็จแล้วก็ไปแกะไปโซนไหนสร้างก็สร้างไป
เหมือนตอนนี้เขาระดมไปแกะด้านหน้า ด้าน3 หลัง
หินนี่ ไม่น่าเชื่อหินเยอะขนาดนี้
หลวงพ่อท่านอยากได้อะไรทุกอย่างก็จะมา
มาเอง
อันนี้เป็นเรื่อง
มันจะ
ผมนี่เป็นพูดง่าย ผมก็เรียนจบสาย ก็สายทางวิทยาศาสตร์มา
คือเจ้าสายวิทย์
ใช่สายวิทยาศาสตร์ก็ทำงานในวิทยาศาสตร์ทำงานก็ในระบบราชการระบบอะไรมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราไม่สัมผัสไม่ได้เรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น ปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์
แต่ว่าวิทยาศาสตร์เขาเรียกไอ้ ดวงจิตเราเนี่ยเขาเรียกยังไง
ดวงจิตเรา
ดวงจิตเนี่ยดวงจิตวิญญาณ
ก็เรียกว่าจิตนี่แหละก็เรียกว่าจิตใจ
วิทยาศาสตร์
ก็เรียกว่าจิตใจ
เขาเรียกว่าใจ ถ้าทางวิทย์เรียกใจ
หลวงพ่อที่คุณคือเจ้าอาวาสท่านชื่ออะไร
หลวงพ่อแดงตาแดงหลวงพ่อแดง วันเกิดท่านก็12
ปฏิบัติ เขา
อืม
แนว
หมายถึงการเวลามาตรงนี้
ใช่ครับ
อันนี้ ถ้าเป็นผมพูดนะ มันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ ที่คุณบอกว่าเขาถวายมาแล้วมีหินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์
อันนี้ก็จะเป็น
แต่
จุดนะคะที่
มันถูกขีดเส้น
เออก็ถูกต้องละสิ
ขายดอกไม้นะคะ
เออ
เดี๋ยวไปดูในยูทูบไปดูนะครับ
เออ เนียน
ใช่ใช่พี่แกพูด
เออ
คือเขาถูกเขาขีดเส้นมาให้เป็น
เส้นมาแล้ว
คือ
อย่างนี้แล้วนะครับต้องเดินตาม
คือคน คือ
หินไป
ที่นี่การสร้างของเราเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณ
อืมอืมอืมนี่แหละใช่ใช่
ศรัทธาลูกหลานแบบนี้แหละ
ครับเชิญ
ไม่เคยมา
เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ
เหรอคะ
อันนี้สำเร็จแล้วก็มาอีก
จริงไหมคะโอ้อนุโมทนาบุญค่ะยังลุ้นอยู่เลยว่า
จริงค่ะ <laughs> จริง จริงค่ะอันนี้ก็จะมา
ขอให้สำเร็จ
ขออีกค่ะ
เอา
ใช่เพราะว่าสำเร็จแล้วก็จะมาเรื่อย
สำเร็จแล้ว มาอีกแล้วก็จะมาขอเพิ่มอีก
อ๋อสาธุดี
ๆก็จำได้
สาธุ
<laughs> จำได้ค่ะ
โอเค ผ่านแล้ว
ขอบคุณ
พี่เดินตามมา
<laughs>
รู้ด้วยนะ
อยู่
จะมาช่วยรู้
อาจจะมา
แม่ไม่อยู่ขอบคุณค่ะสาธุ
อันนี้ก็เป็นนายช่างนะคะอันนี้เป็นนายช่างใช่ไหม
คนไหนคะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อคนนี้เป็นปลัดอบตนะคะเนี่ย
โอ้ที่นี่ประหลัดเหรอ
ใช่ค่ะมา จะมาเสาร์อาทิตย์กับวันที่สำคัญสำคัญมาดูแลหลวงพ่อค่ะอีกทีหนึ่งใช่มาอุปถัมภ์
อ๋อค่ะ วันนี้คนเยอะมากเลย
ใช่วันนี้คนเยอะ
อันนี้สำเร็จแล้วก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
เด็กบุกค่ะ
วันนี้ก็จะมาเรื่อย
เด็กๆบุก ใช่ค่ะ คนจะมาเรื่อยๆก็แอบลุ้นอยู่นะ
ๆจะมาเรื่อยๆแอบลุ้นใช่ไหม
บอก ขอให้ผ่านขอให้ได้นะ
<laughs> ได้ค่ะพอดีวันนั้นมีก็ลูกค้าก็เอาเลย ก็จะมาเรื่อยๆค่ะก็จะมาเรื่อยๆ
อนุโมทนา อนุโมทนาบุญค่ะใช่เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ ก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับต่อยอดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆบุญจะได้ไม่ขาด
ก็จะมาหาหลวงพ่อเรื่อยๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ
เวลาถวายแบบว่า
แบบนั้นนะคะ
แบบถวายแต่ว่าเงินมันเยอะอะค่ะก็ถวายกับหลวงพ่อได้เลยใช่ไหมคะไม่ใช่ต้องใส่ตู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ จะถ้าไม่เจอหลวงพ่อก็หยอดตู้ไปที่เดียวกันหมดเลยค่ะ
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ได้หมดเลยแล้วก็อธิษฐานจิตขอบอกหลวงปู่
บอกหลวงปู่ว่า
ถึงค่ะ เรา
ทำได้แล้วอ๋อ
ได้นำใช่ ที่เคยมาขอไว้ได้นำมา ถวายหลวงปู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ตามสัจ ตามสัจจะ
จะบอกว่าตรงนู้นสร้างเร็วมากเลยอะ
ใช่ค่ะเราทำงานทุกวัน
โอ้สร้างเร็วมากเลยอะ
เกือบจะเลยนะนอนประมาณ 5-6 ชั่วโมง
แล้วปราสา ทที่ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแกะสลักไหม
ตรงนี้เขาเรียกว่าระเบียงโค้ดค่ะต้องแกะสลักเหมือนกันค่ะตามแกะตามปาดบัวแล้วก็
อ๋อระเบียงคด แกะสลัก
จะทำให้ เป็น แบบนู้นกับทางด้านนี้ค่ะที่มีการ ตามแกะค่ะ
อ๋อ ตามแกะหมดเลย
ใช่ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ทางนู้นนะก็จะอลังการมาก
ตรงนู้นแบบใหญ่มากเลยอะ
เห็นที่พี่เพลงบอกสูง
แล้วข้างใน
60 เมตร จะเป็นปราสาทค่ะหลังใหญ่
ข้างในเป็นอะไรคะ
ยังไม่สร้างปราสาท
ข้างในแต่ยังอ๋อยังไม่ได้สร้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูเห็นรถเครนแวบ
ใช่
ข้างในตรงนู้นอะ
ใช่ค่ะ เป็น100 ตัน
แต่ไม่มีใครให้ใครเข้าไปนะ
ยังค่ะยัง
ยัง
เพราะว่าใช่ ต้อง
ก่อสร้างอันตราย
ใช่ค่ะ
เออ
มีเครื่องจักรใหญ่ทำงานเดี๋ยวเราจะขอสงวนไว้
เหมือนกับหลวงพ่อใกล้มาแล้วมั้งนะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ค่ะ
หลวงพ่อใกล้ท่านใกล้มาหรือยังคะ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
หลวงพ่อ
สำเร็จแล้วใช่ไหมคะในคณะ
ไม่ได้ยิน ต้องเล่นแล้วไม่ได้ยิน
สาธุ
เขาจำเราได้แล้วคุยกับเขา
เห็นน้องมาปุ๊บเอ้า
ใช่เลยใช่ไหม
พ่อคุณแม่อยู่ไหน
มาอีกแล้ว
จะมาให้เท่าไหร่50,000นะสอง
ใช่หลวงพ่อเลยค่ะวัน
50,000 สองคน เราต้องไปถวาย
สาธุกับบุญนะคะ ให้สำเร็จทุกงานนะคะหลวงพ่ออยู่แล้วค่ะ
มาแล้วเนาะ
หลวงพ่อมาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องไปเอาปัจจัยค่ะ
ค่ะหลวงพ่อเลย ใช่ค่ะโมทนาค่ะ
แล้วเราให้ตรงนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกหลวงพ่อเลยว่าช่วย
ครับ สำ
ของหลวงปู่หิน
เลย
อ๋อปู่หิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอทำบุญสร้างปราสาทไปเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมพี่กรณ์
โอเค
ท่านจะชอบมาก
ท่านจะชอบมาก
ค่ะได้แล้วได้มีสัจจะกลับมาแล้วก็ขอต่อได้
ก็จะมาเรื่อยๆค่ะขอต่อเดี๋ยวไหว้หลวงพ่อก่อนก็จะมาเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาไหว้หลวงพ่อหินต่อ
แล้วก็จะได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ